สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องอัดฟางยี่ห้อ claas นะครับ เป็นตัว constant นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการนะครับล้างเพื่อนำเข้าเช็คระบบนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีผุไม่มีตามดนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0879579453 นะครับ 0935732101 เอามาดูชุดขาเขี่ยครับเดิมๆครับไม่มีการแก้ไขไม่มีการเชื่อมนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเชือกนะครับ อาจจะมีรอยบุบบ้างนะครับเนื่องจากการขนส่งนะครับ สีสันเดิมๆนะครับคันนี้นะครับใครที่อยากได้คลาสนะครับแล้วสีสันเดิมๆนะครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับตัวจริง ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19บ้านตะคร้อนะครับจะเห็นว่าในตัวบล็อกนะครับสียังไม่ถลอกทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานมาน้อยนะครับเครื่องคันนี้นะครับ มาดูชุดหัวมัดนะครับอันนี้คือชุดหัวมัดของคลาสนะครับจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็คเลยนะครับ คือตัวนี้กำลังเตรียมนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักครับน้ำหนัก 1,160 กิโลนะครับ ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับตัวนี้นะครับข้อดีของคลาสนะครับก็คือน้ำหนักเบานะครับ ถ้าน้ำหนักเบานะครับเวลาเราเอาไปอัดในทุ่งนานะครับมันก็ ทำให้มัน ค่อนข้างที่จะจมได้ยากนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะครับใครที่มองหาเครื่องอัดฟางน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ก้อนฟางก้อนใหญ่นะครับแนะนำคลาสเลยครับ ราคาไม่แรงมากนะครับโทรสอบถามเบอร์โทรนะครับได้เลยที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ มองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับอย่าลืมเครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ มีสาขาเดียวนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19บ้านตะคร้อนะครับสามารถ search ทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ